เขาเห็นแสงสลัว ที่ปลายบันไดอีกด้าน ห้องใต้ดิน ที่เขาไม่เคยกล้าเข้าไป ตั้งแต่ครั้งแรกที่กลับมาที่นี่ ประตูของมันเปิดแง้มเล็กน้อย เหมือนเชื้อเชิญให้เขาเข้าไป ไมเคิลลังเล แต่ความรู้สึกบางอย่างในใจบอกเขาว่า นั่นคือจุดที่เขาจะได้คำตอบทุกอย่าง ไมเคิลเปิดไฟฉาย และเดินลงบันไดไปยังห้องใต้ดิน ฝีเท้าของเขากระทบกับบันไดไม้เก่าๆ ที่ส่งเสียงดังเอียดอาดไปทั่ว ความเย็นจากพื้นทำให้ขนลุกซู่ เขาเปิดประตูห้องใต้ดินเข้าไป แสงจากไฟฉายสาดส่องไปทั่ว เผยให้เห็นกล่องเก่า เศษซากข้าวของที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีทว่ามีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาของเขา รูปถ่ายครอบครัวสภาพดูเก่าๆ วางอยู่ซึ่งถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนา รูปถ่ายนั้นเป็นภาพครอบครัวแฮร์ริสัน พ่อ แม่ และไมเคิลในวัยเด็ก แต่มีบางสิ่งผิดปกติ ไปจากความทรงจำของเขา ในภาพนั้นไม่ใช่เพียงแค่ไมเคิลที่เป็นเด็กคนเดียว เขามอง